พ่อ ไก่อะ จ๊าบมากเลยอะ มันทำอะไรอะ ไม่เคยเห็น ไก่ฝรั่ง ผมสีทอง ดูดิ โคตรเท่อะ อุ๊ย อุ๊ย มันจะจิก ห้าวอะ อุ๊ย ไก่โคตรเท่ ฉันเพิ่งเคยเห็น ไม่เคยสังเกตมาก่อน อุ๊ย อุ๊ย อันนี้ตัวนี้สวยอะ อุ๊ย ตัวนู้นสวย นี่ตัวนี้สวย อุ๊ย อย่างเท่เลยอะ อุ๊ย ขนสีอะไรน่ะ ว้าว อุ๊ย ตัวนั้นสวย เหมือนนกเลย กินได้ยัง กินได้ยัง พ่อ ต้นมะขามป้อมมันตายเหรอ ฮะ มันไม่มีใบเลยนะ ใช่เปล่า น้อยหน่าด้วยนะ ใช่เหรอ เฮ้ย ไก่ตาดวนโคตรเท่เลยอะ ดูดิ นะคะ ใครจะรับ CF ได้เลยนะคะ ตัวนี้สวย ไม่ชอบตัวนู้น ชอบตัวนี้ ชอบตัวนี้อะ อยากกินตัวนี้ <laughs> อยากกินตัวนี้ ชอบตัวนี้ อยากกินตัวนี้